<coughs> เกล้าผมให้ลูกค้าค่ะ พามาดูท้องฟ้าสวยงาม สงสัยพระอาทิตย์จะเริ่มขึ้นสูงแล้วค่ะ ฟังรายการสตอรี่ไปด้วยค่ะ ปีไหนก็เหมือนเดิมค่ะอาหารของป้า เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบำรุงสมอง ป้าซื้อขนมมา แฟนเขาไปอบรอ ป้าใส่วาซาบิอีกค่ะเพื่อนๆ ป้าว่าแฟนเขาใส่น้อย เดี๋ยวลองกินให้มันฉุนจมูกเลย ใส่กับปลาร้า อาหารเช้าบำรุงสมองเพื่อนๆ ที่หมูก้อนใหญ่ๆ พดใหญ่เขาจะหั่น เราก็มากินกับขนมปังแผ่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำได้หลายแบบ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะเพื่อนๆ ประดิษฐ์ประดอย <laughs>